โทษทั้งหลายแหล่เนี่ยเป็นความเรียกว่านครบาล นะครับ ความอุทธรณ์ยิ่งแปลกใหญ่ จะตรงกับที่ท่านอาจารย์คณิตพูดว่า คือศาลระบบของการพิจารณาแต่ก่อนเนี่ยจะหนักไปในทางไต่สวน นะครับ เพราะงั้น ถ้าบอกว่ากระบวนการยุติธรรมในอดีตเนี่ยถ้าบอกว่าสุภาตราการเนี่ยอย่าเข้าใจว่าหมายความถึงท่านผู้พิพากษาอย่างเดียว สุภาตราการคือกระบวนการยุติธรรมในอดีตทั้งหมดเริ่มตั้งแต่ตราการซึ่งทำหน้าที่ประหนึ่งพนักงานสอบสวนในปัจจุบัน นะครับเมื่อทำเสร็จแล้วได้ข้อเท็จจริงแล้ว สรุปข้อเท็จจริงชี้ขาดข้อเท็จจริงแล้วก็ส่งให้ ลูกขุนนะครับลูกขุนก็คือท่านผู้พิพากษาในปัจจุบัน ทำการปรับข้อเท็จจริงนั้นเข้าข้อกฎหมาย แล้วก็ส่งต่อไปให้ท่าน ลูกขุนอีกประเภทหนึ่งเรียกว่าผู้ปรับ ผู้ปรับก็จะเป็นผู้ทำหน้าที่วางบทว่าสิ่งที่ข้อเท็จจริงนิ่งจบแล้วเนี่ย ผิดบทไหนและควรจะลงโทษเท่าใด แล้วก็ส่งกลับมาให้ตุลาการทำการบังคับคดี จะเห็นว่าระบบในอดีตเนี่ยนะครับก็มีความ ถ่วงดุลอำนาจซึ่งกันและกันตรวจสอบซึ่งกันและกันตามสมควรทีเดียว ในอดีต ไม่มีอัยการทำหน้าที่ฟ้องคดีอาญาแผ่นดินเช่นปัจจุบันชัดเจนนะครับ มาตราแรกของพระอัยการรับฟ้องเลยนะครับ นี่คือมาตราหนึ่งนะครับบนเครื่องหมายตาวัว มาตราหนึ่งไม่ใช่คดีตนและคดีบิดามารดาปู่ย่าตายาย ป้าน้าอาบุตรภริยาญาติพี่น้องตนเก็บเอาเนื้อความผู้อื่นซึ่งไม่ได้เป็นเนื้อความเรื่องเดียวกันมากฎหมายฟ้องร้อง ผู้นั้นบังอาจให้ยากแก่ความเมืองท่านท่านว่าละเมิด ให้หมายโดยยศถาศักดิ์แล้วอย่ารับฟ้องไปพิจารณา เป็นหลักเลย นะครับเพราะงั้นใครจะมาอาศัย กฎหมายจะมาอาศัยเชิงได้เปรียบว่าตนรู้เนี่ยเอาคดีซึ่ง มาให้เกิดความยากแค้นแก่บ้านเมืองมาฟ้องเนี่ยเป็นเรื่องละ นะครับจะถูกลงโทษทันที นะครับ และเราจะเห็นลักษณะของสังคมไทยอีกอย่างหนึ่งคือ เวลาพิพาทกันแล้วเนี่ย สองฝ่ายฟัดกันนัว ไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง นะครับเพราะงั้นมาตรารองลงมาก็เลยบอกว่า นะครับ ผู้มีคดีเนี่ยนะครับ ถ้ามาฟ้องมากฎหมายนี่คือกฎหมายคือจดนะครับ ภาษาเก่าไปว่าจดมาบันทึกแก่ขุนการก็คือขุนศาล ว่าจะมาฟ้องกันด้วยเรื่องอะไรเนี่ยนะครับ ถ้ามิได้ให้เรียก คำว่ามิได้ให้เรียกก็ตรงกับปัจจุบันก็คือต้องมีคำขอท้ายฟ้องว่าจะให้ลงโทษทำอะไร จะให้ศาลลงโทษเรื่องอะไร นะครับถ้าไม่เรียกเนี่ยถ้าไม่ให้รับฟ้อง แต่ปรากฏว่ามาฟ้องกันสองข้างเนี่ยนะครับท่านบอกว่าให้เอากฎหมายคำฟ้องที่มีคำขอเนี่ยฝ่ายนั้นเป็นโจทก์ นะครับแต่ถ้าต่างฝ่ายต่างเรียกร้องให้ลงโทษซึ่งกันและกันให้ดูว่าความข้างใดเป็นความอาญาหรือความนครบาล ถ้าอีกข้างหนึ่งเขาเป็นผู้เสียหายในด้านที่อุกฉกรรจ์กว่าต้องเอาเขาเป็นโจทก์ นะครับ ถ้าเป็นอาญาด้วยกันทั้งคู่นะครับหรือเป็นนครบาลด้วยกันทั้งคู่ก็ดูว่าฝ่ายไหนเสียหายมากที่สุด ฝ่ายที่เสียหายมากที่สุดมีสิทธิ์เป็นโจทก์ การเป็นโจทก์จำเลยในอดีตเนี่ยนะครับ ไม่สบายนะครับ ไม่สบายเพราะว่า ถ้าจะไปฟ้องศาลใช้สิทธิทางศาลกันเนี่ยต้องมั่นใจนะครับเพราะทั้งโจทก์และจำเลยจะต้องถูกคุมตัวไว้กลางตุลาการทั้งคู่ ครับ เห็นไหมครับ อันหนึ่งโจทก์ อันหนึ่งจำเลยวิธีอ่านนะครับถ้ามีปีกาต้องอ่านคลุม อันหนึ่งโจทก์อันหนึ่งจำเลยคุมกันอยู่ในสุภาตลาการ ถ้าจะไปให้ลามาให้บอกแก่ตลาการไปโดยพลการไม่ได้ ถ้ามันผู้ใดไปไม่ได้ลามาไม่ได้บอก ท่านว่าผู้นั้นดูกลาการถูก ดูกลาการถูกนี่ไม่ใช่ดู กลาการถูกผิดนะครับดูถูกกลาการ สำนวนโบราณดูถูกกลาการก็คือดูกลาการถูก ก็เอาให้จำมันไว้คุมวันไปวันมา ใช่ไหมครับเพราะงั้นพอเป็นโจทก์เป็นจำเลยแล้วเนี่ยคุณจะต้องเข้ามาถูกคุมอยู่ในการกลาการแล้วก็ต้องแสดงหลักฐาน นะครับเพราะงั้นการเป็นโจทก์ไม่ใช่ว่าจะอาศัยความได้เปรียบ คิดว่าจะเอาความเปรียบเชิงกฎหมายไปฟ้องเขาแล้วจะได้เปรียบเพราะสุดท้ายโจทก์อาจจะแพ้คดีถูกลงโทษก็ได้ นะครับในระบบเก่าของไทยเป็นอย่างนั้น คราวนี้เรามีวิธีสร้างคนของเรายังไงครับ เรามีวิธีที่จะระบบกฎหมายเก่ามีวิธีสร้างคนที่ทำหน้าที่ตรงนี้ ท่านทำยังไงครับท่านเขียนไว้เป็นกฎหมายเลยนะครับซึ่งเป็นกฎหมายใหญ่มากคือพระ TUThammasat ในพระ TUThammasat นะครับลักษณะ พึงประสงค์ ของตุลาการ ที่สำคัญมากก็คือ ตุลาการต้องตั้งตนให้เป็นอิสรภาพหนึ่ง คำว่าอิสรภาพในอดีตเนี่ยไม่ใช่หมายความอิสระไปไหนมาไหนได้นะครับอิสรภาพแปลว่าเป็นใหญ่ คำว่าอิสรภาพคืออิสระคือเป็นใหญ่ สามีเป็นอิสระจากภรรยาในอดีต คือเป็นใหญ่จากภรรยา สามารถเอาภรรยาไปขายได้ พูดจริงๆนะครับไม่ได้พูดเล่น แต่ภรรยาไม่เป็นเมียไม่เป็นอิสระแก่ผัวไม่อาจจะเอาผัวไปขายได้ พ่อแม่เป็นอิสระ กับลูก คือเอาลูกไปขายได้ลูกไม่เป็นอิสระกับพ่อแม่เขียนไว้ในพระเอกการกู้หนี้และทาสนะครับ คราวนี้ตุลาการตั้งตนเป็นอิสระคือเป็นใหญ่ และท่านก็ยังสอนต่อว่าตุลาการจะต้องเอาตัวโจทก์ตัวจำเลยเนี่ยเป็นใหญ่ในคดีด้วย หมายความว่าไงครับโจทก์เป็นใครจำเลยเป็นใครไม่เกี่ยว นะครับต้องเป็นใหญ่ในคดี ใช่ไหมครับ แล้วก็เอาถ้อยคำสำนวนโจทก์ถ้อยคำสำนวนจำเลยเป็นใหญ่ในคดี ฟังข้อเท็จจริงนอกสำนวนไม่ได้ นี่เป็นหลักการที่ทันสมัยมากนะครับ หลักของเราดีนะครับ เขียนไว้ดีทุกอย่างนะครับแต่จะปฏิบัติดีหรือไม่ดีนะอีกตอนหนึ่ง นะครับ ผมขอย้ำอีกนิดหนึ่งนะครับคำว่าตุลาการนี้ไม่ได้หมายถึงท่านผู้พิพากษาปัจจุบัน แต่เป็นกระบวนการยุติธรรมในภาพรวม นะครับ แล้วท่านบอก อีกลักษณะพึงประสงค์อีกประการหนึ่งอีกอย่างหนึ่งที่ตุลาการต้องมีคือ ไม่ได้เกียจคร้านในความ คนเป็นตุลาการต้องขยัน ไม่เกียจคร้าน3อย่างก็คือถ้าผู้พิพากษาผิดสำนวน เอาใจใส่ทักท้วง ให้ถามความภายใน3วันภายใน7วันโทษ ให้ตุลาการเร่งพิจารณาว่ากล่าวให้เสร็จตามพระราชกำหนด คดีในอดีตก็มีกำหนดเวลาว่าต้องทำให้เร็วนะครับให้เสร็จภายในกี่วันกี่เดือนแต่ในทางปฏิบัติช้า ช้าจากระบบหรือช้าจากอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่มันช้ามา มากๆจนถึงปัจจุบันนะครับอย่างที่ท่านอาจารย์คณิต ณ กรุณากล่าวเมื่อตอนต้นนะผมอยากจะเรียนว่าช้ามาตั้งแต่อยุธยาแล้ว ไม่ได้เพิ่งมาช้าในรัตนโกสินทร์นะครับ เราช้ามาตั้งแต่อยุธยาแล้วมีหลักฐานครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดู ฟานฟริสเป็นฮอลันดานะครับ เข้ามาอยู่ในพระนครศรีอยุธยาตั้งแต่พ.ศ. 2176 ถึง 2185 รัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง นะครับพระเจ้าปราสาททองก็คือพระราชบิดาของ พระนารายณ์มหาราช ก็เขียนไว้ในจดหมายเหตุนะครับ เขียนพูดเหมือนท่านอาจารย์คณิตเลยนะครับ บอกกฎหมายที่เขียนไว้แต่โบราณเป็นสิ่งที่ดีมากและมีคุณค่าสูงยิ่ง พระเจ้าแผ่นดินทั้งหลายควรจะรักษากฎหมายเหล่านี้เพราะกฎหมายเหล่านี้ได้รับการตราขึ้นมาเพื่อเป็นพระเกียรติยศและชื่อเสียงของพระเจ้าแผ่นดินแต่มีการปฏิบัติให้เป็นไปตามกฎหมายอยู่ไม่กี่ฉบับ กฎหมายดีนะครับ แต่คนปฏิบัติมีปัญหามาตลอดตั้งแต่อยุธยาผมไม่อาจก้าวล่วงไปถึงสุโขทัยครับ เพราะยังไม่เห็นหลักฐาน และความไม่ซื่อสัตย์ของข้าราชการผู้ใหญ่ ท่านเหมาหมดเลยนะครับข้าราชการผู้ใหญ่ทุกหมู่เหล่าเลยทำให้การบริหารงานด้านยุติธรรมทั้งอาญาและแพ่งเป็นไปอย่างเร็วมาก แม้ว่าจะมีการวางกฎเกณฑ์ที่ดีเยี่ยมและได้รับการวางเงื่อนไขบทบัญญัติไว้อย่างตรงดีแล้วในทุกกรณีก็ตาม ครับเราจะเห็นว่าคนในกระบวนการของเราเนี่ยมันจะปลิ้นซ้ายปลิ้นขวาออกไปเรื่อยนะครับ ครับ มันกลายเป็นว่ามันกลายนะครับ ผมเองรับราชการเป็นพนักงานอัยการมาตั้งแต่ 2522 ครับก็ดำเนินคดีมา ทุกประเภทก็เคยรับใช้ท่านอาจารย์คณิตในช่วงที่ท่านเป็นอัยการสุด รับใช้ท่านนพดล ช่วงที่ท่านทำหน้าที่เป็นขุนพลคู่ใจของท่านอาจารย์คณิตในช่วงนั้นมีการเปลี่ยนแปลงระเบียบมีการเปลี่ยนแปลงหลักการในเรื่องสั่งคดีระเบียบทางอาญาทางแพ่งนะครับได้รับการปรับปรุงมากในช่วงนั้น ในคดีใหญ่อีกเรื่องหนึ่งท่านอาจารย์ยังไม่ได้เล่า ยิงกันกลางผับนายกฟ้องเนี่ยทุกคนจำได้นะครับแต่มีการตบด้วยอาวุธปืนกลางผับเหมือนกัน นะครับโดยลูกชายของ ผู้มีชื่อเสียงนะครับและมีอิทธิพลท่านหนึ่งไม่ออกชื่อดีกว่านะครับเป็นคนชำนาญเรื่องการพนันมาก คดีนั้นท่านอาจารย์คณิตก็ได้กรุณามอบหมายให้ท่านรองอัยการสุดที่ผมทำงานรับใช้อยู่นั้นดูแล นะครับ เราเปิดคดีนะครับด้วยการสืบผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ ประจักษ์พยาน6ปากที่เป็นพนักงานบริการในผับนั้นเนี่ย ในระหว่างพิจารณาคดีเนี่ย ก็มีผู้ใจบุญมอบทุนการศึกษาให้ไปเรียนต่างประเทศหมด ผมว่าป่านนี้คงมีจบด็อกเตอร์กันแล้วบ้างล่ะเพราะมัน10 ปีกว่า นะครับผลสุดท้ายก็ศาลยกฟ้อง นะครับ ศาลยกฟ้อง ในเบื้องหลังของการ ที่คดีนี้ล้มเหลวเนี่ยมันคงมีอะไรอีกเยอะนะครับซึ่งต้องคุยกันหลังไมค์ นะครับ คุยหน้าไมค์ไม่ได้นะครับเดี๋ยวนี้อันตรายฟ้องกันเยอะ อีกท่านหนึ่ง นะครับ แชเวสก็เข้ามาในช่วงอยุธยาเหมือนกัน นะครับ ท่านบอกว่ากฎหมายเราเนี่ยไม่มีประเทศอะไรในตะวันออกจะมีวัฒนธรรมสูงไม่กว่าสยามไปได้หรอก เพราะเขามาดูแล้ว เขาพูดถึงบทบัญญัตินะครับไม่ได้พูดถึงคนปฏิบัติ นะครับ พอมาถึงรัชกาลที่4นะครับ3-4ท่านเปโลกัวนะครับ ท่านเปโลกัวซึ่งเป็นปราชญ์ทางตะวันตก ท่านจะอยู่ที่วัดโบสถ์คอมเซสชันเนี่ยนะครับติดกับวัดราชาที่สมัยนั้นเขาเรียกวัดสมรายที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าทรงผนวดอยู่ที่วัดสมรายท่านก็จะเสด็จไปแลกเปลี่ยนความรู้กับท่านปาลกัวเสมอ ท่านปาลกัวก็บอกว่า กฎหมายของไทยทั้งหมดเนี่ยมีความเหมาะสมสอดคล้องกับวิถีธรรมชาติ ธรรมเนียมประเพณีของเรา คดีทุกคดีพึงพิจารณาพิพากษาให้ลุล่วงไปภายใน3 วัน แต่สภาตุลาการมักปล่อยคดีให้ยืดเยื้อไปตั้ง2 ปีหรือ3 ปี นะครับ เพราะงั้นผมต้องบอกว่าความล่าช้าเนี่ยเป็นความรับผิดชอบร่วมกันของคนที่เกี่ยวข้องในกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่พนักงานสอบสวนอัยการ ศาลและทนายความ คลุมหมดเราต้องช่วยกันไม่ช่วยก็ไม่เร็วถูกไหมครับ เกือบหมดเวลาแล้วมั้งนะครับ สุดท้ายขอตอกย้ำความช้าอีกนิดหนึ่งนะครับ จำได้ไหมครับ คดีดังมาก อดีตท่านสวท่านหนึ่งซึ่งต้องหาจ้างวานฆ่า วันที่ 25 ตุลาคม 2555 ศาลก็ได้อ่านคำพิพากษาศาลฎีกาคดีจ้างวานฆ่า นะครับก็ยืนประหารชีวิต แต่ประเด็นที่ผมอยากจะเรียนก็คือว่าคดีนี้โจทก์ฟ้องเมื่อวันที่ 25 มีนาคม 2540 ใช้เวลาดำเนินคดี 15 ปีเศษ ถูกไหมครับ 15 ปีเศษเนี่ย มันอะไรเปลี่ยนแปลงมากเลยนะครับ ตอน 2540 เนี่ยยังไม่มีใครรู้จัก iPad กับ iPhone เลยนะครับ เพราะงั้นโลกมันเปลี่ยนแปลงมากอะไรเร็วมากแต่คดีของเรา ก็ยังช้าอยู่ตั้งแต่อยุธยาจนถึงรัตนโกสินทร์ครับ ครับในช่วงนี้ผมขออนุญาต จบช่วงที่1ก่อนนะครับครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณนะท่านอัยการกฤษดาได้ให้หลักฐานทางประวัติศาสตร์และพื้นฐานของวิทยาปัจจุบันเนี่ยนะครับ ความไม่มีประสิทธิภาพไม่ได้เกิดขึ้นในช่วงไม่กี่สิบปีเนี่ยครับรากไปถึงตั้งแต่อยุธยานะครับ ฟังแล้วไม่ได้เป็นการท้อใจหรอกนะครับ ยิ่งเกิดแรงบันดาลใจให้ยิ่งต้องปฏิรูปนะครับ เพื่อที่ให้กระบวนการยุติธรรมเรามันยิ่งดีขึ้นนะครับ จะมีวิทยากรอีกสองท่านเนี่ยนะครับ ที่เป็น civil law ทั้งคู่เนี่ยนะครับ ท่านหนึ่งจากฝรั่งเศสนะครับ จบการศึกษาจากฝรั่งเศสอีกท่านหนึ่งจากเยอรมัน ซึ่งถ้าเราได้รับฟังวันนี้ครบถ้วนเนี่ยจะเห็นภาพรวมทั้งหลัก วิทยาแนวคิดของฝรั่งเศส แนวคิดของเยอรมันนะครับ ขอเชิญท่านศาสตราจารย์ดรอุดมรัตน์อมฤตครับได้อธิบายในเรื่องหลักการดำเนินคดีอาญาของแบบฝรั่งเศสและของไทยด้วยครับ
ท่านศาสตราจารย์มารุตบุญนาค ท่านคณาจารย์และก็ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับผมได้รับเชิญให้มา ร่วมในการจัดกิจกรรมทางวิชาการเนื่องในโอกาสรำลึกถึงท่านศาสตราจารย์จิตติ ติงสพัฒน์ ท่านปูชนียบุคคลซึ่งผมได้มีโอกาส ร่ำเรียนกับท่านในช่วงปลายที่ท่านมาประจำที่คณะนิติศาสตร์ ผมคิดว่าพวกเราทุกคนระลึกถึงท่าน ผมมีโอกาสได้เรียนวิชาหลักวิชาชีพนักกฎหมายกับท่านแล้วก็ นักกฎหมายในรุ่นนั้นก็พูดถึงเรื่องว่าท่านเนี่ยมักจะย้ำว่าเรื่อง บริสุทธิ์ยุติธรรม จนเราบอกว่า ถ้าตอบอะไรไม่ได้ในวิชานี้ก็ให้เขียนคำว่าบริสุทธิ์ยุติธรรมเข้าไปนะครับ ท่านจะ มีโอกาสสอบผ่านนะแล้วก็ เราก็พูดกันเหมือนกันทุกคนว่าถ้าใครตกหลักวิชาชีพเนี่ยต้องเอาปี๊บคลุมหัวนะหมายถึงว่า วิชานี้เนี่ย แต่ว่า ผมยังระลึกถึงท่านแล้วก็มีความรู้สึกว่าท่านเป็นแบบอย่างของนักกฎหมายที่พวกเรา ชื่นชมแล้วก็อยากจะเดินตามเป็นเหมือนสิ่งที่ทำให้เราเกิดความกระชุ่มกระชวยเกิดความรู้สึกว่าท่านเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับงานทางด้านวิชาการแล้วทำให้เราคนรุ่นหลังเนี่ยมีความรู้สึกว่าอยากจะเดินตามรอยท่านและยังคิดว่ายังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่ เป็นเหมือนกับเรายังมีดอกไม้ในสวนอีกเยอะเลยที่พวกเราควรจะได้นะฮะไปชื่นชมนะครับผมขออนุญาตใช้เวลาสั้นๆนะฮะเพื่อให้ท่าน วิทยากร อีกท่านหนึ่งแล้วก็อีกหลายท่านที่จะมีโอกาสได้แสดงความคิดเห็น ผมมีความคิดอย่างนี้ครับว่า จุดหมายในการพูดในวันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการ เหลียวหลังแลหน้าพูดถึงเรื่องไอ้การดำเนินคดีอาญาของไทยเนี่ยคงนำไปสู่จุดที่เราคิดว่าเอ๊ะมันควรจะปรับปรุงอะไร นะควรจะ มีอะไรที่จะตอกย้ำแล้วก็จะทำอะไรใหม่กันไหมนะครับผม ฐานของผมในการคิดเนี่ยผมมอง การดำเนินคดีอาญาว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสองสิ่งด้วยกันนะครับอันหนึ่งก็คือเรื่องของ แนวคิดหลักการในเรื่องของความยุติธรรม นะ ซึ่งแน่นอนในเรื่องเหล่านี้เนี่ยเป็น สิ่งที่เราต้องพยายามทำความเข้าใจให้ประจักษ์ นะครับ ถ้า เรื่องนี้เนี่ยนะครับเราไม่ประจักษ์แล้วนะครับ มันยากเหมือนกันที่จะตามมาสู่ส่วนที่สองที่พูดถึงเรื่องเทคนิคนะหรือวิธีการบริหารจัดการกฎหมายหรือการบังคับใช้กฎหมายซึ่งเป็นเรื่องที่นักกฎหมายจะต้องมานั่งทำกันแล้วก็มานั่งต่อล้อต่อเถียงกันว่าเอ๊ะจะต้องดำเนินการยังไงนะฮะในบางครั้งดำเนินการได้ดำเนินการไม่ได้เนี่ยนะฮะกฎหมายเขียนไว้เช่นนั้นเช่นนี้เนี่ยจะต้อง จัดการอย่างไร ในอันแรกที่ผมอยากจะพูดในเบื้องต้นก็คือเรื่องเกี่ยวกับแนวคิดเนี่ยผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่ ท่านอาจารย์คณิตได้วางหลักไว้แล้วผมเห็นพ้องด้วยนะครับว่าในการไปเรียนที่ประเทศฝรั่งเศสก็คือ อาจารย์ผมเนี่ยสอนเลยว่า คดีอาญาเป็นเรื่อง ของการตรวจสอบค้นหาความจริงแท้ นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้ากระบวนการในส่วนนี้เนี่ย ไม่บรรลุนะครับคือแนวคิดนี้ไม่บรรลุเนี่ยนะครับก็ ไปที่อื่นไม่ได้ นะครับเพราะว่าถ้าความจริงไม่ปรากฏนะครับการที่จะบังคับใช้กฎหมายอาญาอย่างไรก็ไม่มีทางที่จะทำให้เกิดความยุติธรรมได้นะครับซึ่งแตกต่างจากคดีแพ่งนะครับคดีแพ่งเนี่ยไม่ว่าความจริงแท้จะเกิดหรือไม่เกิดเนี่ย เอาเรื่องความพอใจ ของคู่กรณีที่เป็นคู่ความมาเป็นที่ตั้งศาลอาจจะทำหน้าที่เป็นผู้ที่ไกล่เกลี่ยได้ซ้ำไปนะครับอันนี้คือความแตกต่างของหลักการใน กระบวนการยุติธรรมทางอาญากับทางแพ่งซึ่งไม่เหมือนกัน จริงๆทำให้เห็นว่ากระบวนการยุติธรรมทางอาญาเนี่ยกระเดียดมาทางเรื่องของทางกฎหมายมหาชนนะเพราะว่าการแก้ปัญหาสังคมนะฮะการแก้ปัญหาเรื่องการบริหารราชการแผ่นดินอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องการความนะฮะ สมบูรณ์ความถูกต้องแท้จริงในเรื่องเหล่านั้นให้เข้าถึงเข้าใจเพราะฉะนั้นคำที่ท่านอาจารย์คณิตใช้คำว่าต้องมีความเป็นภาวะวิสัยหรือมี objectivity ในการดำเนินคดีอาญาเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับไม่ว่าเราจะใช้วิธีการนะฮะตกลงกันหรือจะใช้วิธีการนำไปสู่ข้อยุติอย่างไร ต้องเริ่มจากความจริงครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าใครจะแนะนำให้มีการใช้ระบบ plea bargaining จะใช้ระบบนะฮะให้มีการไกล่เกลี่ยเนี่ยถ้าพื้นฐานของสังคมยังไม่เข้าใจว่า